สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 กันยายนนะตอนนี้ 4 ทุ่มครับ 4 ทุ่มพอดี วันนี้จะมาดูหุ้นไม่เต็มบาทนะมีอยู่ 4 ตัว episode 2นี่มันมีปัญหาเรื่องไมค์นะก็ ผมพยายามแก้อยู่นะ มันก็ ผมก็เลยว่าจะซื้อไมค์ตัวใหม่แต่ไม่รู้ ระหว่างRazer กับ HyperX ถ้าใครมีความรู้ก็ เป็นไมค์ธรรมดานะฮะตัดเสียงก็ กำลังจะดูอยู่ว่าเดี๋ยวจะคงซื้อวันจันทร์อังคารมั้งกำลังหาข้อมูลอยู่ตัวไหนดีกว่า เอาตัวแบบพกพาได้อะฮะที่ขายใน Shopee นะ Lazada อย่างเงี้ย โอเคก็พยายามผมแก้แล้วมันแก้ไม่ได้นะมันมีไมค์ของลูกอยู่ตัวหนึ่งมันก็อันนั้นไมค์มันก็ เป็น มันไม่รู้เลยฮะมันก็ของจีนราคาไม่เท่าไหร่ไม่กี่ตังค์มันก็ ใช้แล้วก็มีปัญหาโอเคเรื่องไมค์ผมพยายามจะแก้นะครับเดี๋ยวผมพยายามพูดดังๆอาจจะช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียง เข้าไปบ้างแต่รออาทิตย์หน้ามั้งผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมานะแล้ววันนั้นครับว่าวันอังคารจะซื้อโอเคมาเข้าเรื่องกันแล้วกัน เดี๋ยวคราวนี้มาดูCGD นะครับเกิดอะไรขึ้น สังเกตไหมครับโอ้โหรูปมามหาศาลเลยนะเนี่ย อันนี้มันดูแล้วมัน รายสัปดาห์นะสวยมากนะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงบอกว่าสวย คือ เอาปริมาณนั่นออกไปเลยครับมันแท่งมันใหญ่เกินอันนี้ดูนะครับ ทำไมมันถึงสวย ดูนะครับเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับว่า เกิด เล็กๆนะ เนี่ยมันเท่ากันว่า เหมือนมันจะเกิด convergence นะสัญญาณขัดแย้งราคามันลงมาแต่ RSI ไม่ลง เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ มันก็อาจจะเทียบว่าเท่ากันแล้วกันโอเคไม่เป็นไรถือว่าเท่ากัน ดูก็ลำบากเหมือนกันจริง อาจจะ ถือว่าเท่ากันแล้วกันนี้ดูนะฮะลงมาอยู่ที่อันเก่า56ตังค์อันนี้ ลงมาถึง46แต่อันนี้มันไม่ลงแถมว่ามันจะขึ้นแต่ มันก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่า มันสวยหรือว่ามันจะกลับตัวโอเคอย่างนี้ขอเข้าใจนะไม่ได้บอกว่าจะขึ้นรวดเร็ว สังเกตนะเวลาหุ้นมันจะขึ้นนะมันจะต้องมายืนตรงนี้ให้ได้ก่อน50วันเนี่ยหรืออะไรแล้วแต่ RSI 50แล้วมันก็จะขึ้นไปแรงๆ ถ้ามันไม่ได้ยืนไม่ได้มันก็เป็นหุ้นปั่นแบบ วันเดียวเลิกอะไรเงี้ยลากขึ้นไปหรือมีข่าวอะไรเงี้ยมันก็ทำได้แต่ถ้าที่ดีนะเตรียมการมาดีๆก็ต้องลากมาตรงนี้ก่อน อันนี้โอเคมันน่าก็ตีได้ว่ามันเกิด convergence และการพยายามขัดแย้งกันนะรายสัปดาห์อันนี้มาดูรายวัน รายวันเนี่ยมันดูดิ มาแล้วนะ volume มา พิลึก อันนี้จะไปได้แค่ไหน คือหุ้นพวกนี้ก็หุ้นปั่นนะฮะมันก็ เนี่ยก็ตี trend line ทุกอย่างก็จบหมดแล้วอ่ะก็ตีรายสัปดาห์มันก็ตี แบบ เอาแบบโหดหน่อยก็ยังไม่จบนะอย่างอีกไกล ประมาณ68ตังค์ อันนี้จริงๆก็สวยนะผมว่า เนี่ยแนวต้านอยู่ตรงนี้นะมีเล็กๆคุณสังเกตไหมมันจะมีอะไรนัยสำคัญอยู่สอง แนวต้านนะคือเส้นนี้นะประมาณ58ตังค์กับ69สังเกตไหมครับในหลายวันหลายสัปดาห์เกิดอะไรขึ้น volume profile ครับเห็นไหม ผมตีให้ดู เหมือนเขาเก็บของ อยู่ตรงนี้เก็บมาได้ระยะหนึ่งมันหรือมันเก็บตั้งนานสังเกตดิมันไม่มีนะ โทษทีครับมีโทรศัพท์เข้ามา อันนี้เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะลืม เนี่ยครับมันเกิด divergence เฮ้ยผมคุยรายวันมั้งใช่ป่ะ ถ้า ดูนะครับมันอ๋ออยู่ที่ volume profile เราสังเกตไหม volume profile เนี่ย เขากองเนี่ย volume แปลว่าเขาทำอะไรบางอย่าง เนี่ยเก็บมาตั้งแต่น่าจะ สิงหาประมาณ เดือนกว่าเดือนหนึ่งเต็มเก็บมาจริงๆก็ยังไม่เยอะนะเพราะสังเกตดูจากตรงนี้มันไม่มีเลยฮะ เนี่ยหลายวัน หลายสัปดาห์เนี่ยมันไม่เคยลงมาต่ำอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมย้อนไปดูแล้วกัน รายพวกนี้ดู รายเดือนมีไหม รายเดือนเคยมาถึงโอ้ยเมื่อ10 ปีแล้วเกือบ10 ปี เนี่ย จริงๆแท่งนี้มันไม่ใช่นะฮะถ้ารายเดือนแท่งนี้ถ้าสังเกตนะถ้าเป็นรายเดือนทางซ้ายมือนะครับ มันก็ แนวต้านใหญ่อย่างนี้ไม่คงผ่านยากบาท80 บาท79เนี่ยสูงไฮเนี่ย แต่ถ้าเราดูรายสัปดาห์เห็นไหมเพราะว่าเวลา volume profile มันจะคิดเฉพาะที่เห็นนะฮะ ก็แสดงว่า เขามาเก็บอยู่ช่วงนี้เองไม่นานเนี่ย ราคาเนี่ยคือช่วงนี้ผมเก็บได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันถึงแท่งยาวขนาดนี้ เฮ้ยมันน่าสนใจนะ คืออะไรแปลกๆอันนี้มาดูแล้วกันใน คืออันนี้อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นแค่ <coughs> การเตือนว่ามันจะจบรอบมันนะ ถ้าเราก็ซื้อต้นเทรนเนี่ย แล้วคุณก็ซื้อเหมือนที่ผมเคยบอกไป ดีแท็ก True ตอนเมื่อไหร่อาทิตย์ที่แล้ว ถ้าทนได้กับมันนะ แต่ ดีแท็ก มันก็ไปเลยนะ ไป 10% แล้ว True ก็ขึ้นมาแค่ 4% แต่ True ข้อเสียคือมัน กำไรมันเดี๋ยวว่าขาดทุนมันกำไรมั่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้นะ แต่ ดีแท็ก มันก็ยังมีกำไรบ้าง กำไรถึงจะน้อยลง เนี่ย ถ้าเราทนถือได้ อันนี้ยังไม่ชัวร์ ผมว่ามันก็น่าสนใจตรง ก็ถือยาวๆ อันนี้ผมไม่รู้นะ เขามีกำไรขาดทุนนะ ผมไม่ได้แคร์นะฮะ ผมเป็นสายเพียวเทคนิค คือดูไปก็เท่านั้นแหละ ไม่ช่วยหรอกถึงมีกำไร มหาศาลเขาไม่เอาไป มันก็ไม่ขึ้นนะ นี่มาดู 2 ชั่วโมงแล้วกัน จริงๆนะ หุ้นที่ต่ำกว่าบาทเนี่ย 2 ชั่วโมงมัน error เยอะนะครับ เอาดูไปคร่าวๆอย่าไปเชื่อมากนะ โอเคเนี่ยสวยนะ แต่เราดูรายวัน 2 ชั่วโมงพอเล่นได้เนี่ยเริ่มตันแล้วนะครับ นะถ้าจะให้ดีนะยืนตรงนี้ได้นะ50 วันในวันนะทางซ้ายมือ ยืนอยู่เนี้ย ยืนอย่างนี้ก็ได้ให้ดีนะ ถ้าเขายังไม่เล่นนะ เราก็ระวังนะ แล้วก็ยืนเพื่อดึงให้ RSI มันต่ำลงหน่อย ลงนิดนึง แล้วก็กระชากอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะตอนนี้ถึง กระชากขึ้นไปวันหนึ่ง มันก็คงไปได้ 2-3 วันนั่นเอง มันก็ยังไงก็ต้องลงนะ คุณไม่ขายผมก็ขาย ง่ายๆ ก็ขายหมูก็ไม่เป็นไรก็จำไว้นะ ขายหมูดีกว่าติดดอย <laughs> หรือตกรถก็ขายหมูดีกว่าติดดอย นี่ผมว่าสวยเลย โอเค ผ่านไปเร็วๆนะฮะ SDC นะรายสัปดาห์เนี่ยขึ้นมาเยอะ แล้วก็ย่อมานี่เอาไงอ่ะ โอ้โห ดูลำบากนะ มันก็สูง ถ้าอยากเล่นนะ ร้อยมันย่ออย่างนี้แล้วกันนะ 59 ตังค์เนี้ย ประมาณใกล้ๆเนี่ย ก็ค่อยเล่น ถ้าอยากจะเล่นนะฮะ อันนี้ผม ว่ามันยังเสี่ยงเกินไปนะ นะครับ ผมว่ามันยังเสี่ยงเกินไป ถ้าดู 120 นาที 120 นาทีโอเคนะ เหมือนพักฐานใน 120 นาที เห็นไหม พอขึ้นมาเยอะๆครับ มันต้องสูง ไอซ์ไซมันอยู่ทั้ง 90 ยังไงก็ต้องลงนะ แต่ลงไปแล้วยังไงต่อ ลงแล้วขึ้นหรือเปล่า เนี่ยก็ลงเลยไหม อะไรเงี้ย พอนี้ก็เด้ง ไอซ์ไซแล้วแต่นะ ก็ผมว่าสู้ ถ้าเล่น CGD ดีกว่านะ อาจจะ แต่จะพูดถึงว่าเป็นขาขึ้น ตัวนี้มันก็เป็นขาขึ้นนะครับ เนี่ย ขาขึ้นชัดเจนมันตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนี่ย 23 ตังค์ แต่เพียงแต่ CGD มันเหมือนกับจะขึ้น เหมือนจะนะฮะ เหมือนมันจะจบ แต่ยังไม่จบ จริงๆก็ ก็พูดยากนะอันนี้ มันค่อนข้างแปลกๆตรงเนี้ยมันกองอยู่ตรงเนี้ยผมว่า volume มันก็มีนะ ก็ผมก็ไม่ชอบแล้วแต่กันเลือกเอาเองแล้วกัน ก็ TRITN ใช่ไหม ยังค้างอยู่ แป๊บนึงนะครับ TRITN นะ นี้ทำอะไรก็มีคนถามทำ นี่ครับดูนะ เนี่ยชัดเจนนะครับเห็นไหม เกิด สัญญาณขัดแย้ง ตรงนี้นะขึ้น แล้วตรงนี้เป็นไง ราคาลง แต่อันนี้ไม่ลงโอ้อย่างนี้ผมว่าสวยกว่า ขอให้ยืนได้นะเห็นไหมราคาลง แต่มันไม่ลง เนี่ยครับถ้าขัดแย้งชัดเจนอันนี้สังเกตนะเวลาคุณตี trend line เวลาตี trend line เราตีใน RSI ก็ได้นะครับมันก็จะเด้งมาอย่างเงี้ยเชื่อดิ คอยดู ว่าเวลามัน ขึ้นไปมันก็จะลงมาที่เนี่ย trend line ตรงเนี้ย เหมือนกับเราตีอย่างเงี้ยครับเหมือนกันเป๊ะ มันเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่า RSI มันผมไม่ค่อยได้ไปสนใจมันเท่าไหร่ก็ดูแค่ overbought oversell นิดๆหน่อยๆเนี่ยผมตีข้างล่างเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเห็นไหม เด้งขึ้นมาลงมามันก็เหมือนนะหุ้นขึ้นมาลงมาเด้งเป็นแนวรับแนวต้านได้สบาย trend line ตีข้างบนก็ได้ แล้วแต่นะคุณชอบแบบไหน นี่ผมโอเคเลยนะ นี่ดูรายวันนะครับ รายวัน มันก็เป็นทาง พ้นน้ำบัวพ้นน้ำมาแล้ว 5-6 วันอันนี้เอาไงมันคงเก็บพลัง น่าจะเก็บพลังนะถ้าตี trend line ก็จบแล้วเห็นไหม จบไปแล้ว อันนี้ น่าจะสะสมพลังสักหน่อยนะ ก็เราก็ถ้ามันทะลุนี้ไปผมว่าน่าตามนะเนี่ย เอาในใจเลยนะครับ31ตังค์คือ32ก็ได้อ่ะ แล้วคุณก็ซื้อไปเลยแล้วไปขายที่37หรือไฮนี่ก็ได้41ถ้าทะลุ32 37ถึงนะครับ นี่คือทางเทคนิคนะฮะแล้วดู120นาที120นาทีมันต้องสวยอยู่แล้วว่ามันขึ้นมานาน นะครับเห็นไหม มันก็เล่นรอบได้นะ แต่จริงๆหุ้นปั่นเนี่ยไปเล่นรอบเลยเพราะว่า มัน 3% นะ มันไม่เหมือนปตท.นะสองอะไรนะบาทหนึ่ง50 25 ตังค์อะไรเงี้ยมันก็ยังพออันนี้มันช่องแกปมันกว้างเหลือเกินซ้ายกับขวา อันนี้ก็ดูดีอยู่นะครับอันนี้ผมว่า ใช้ได้นะจริงๆเกิด ในสัปดาห์เนี่ยเกิด Convergence ชัดเจนนะแต่ต้นทุนเขา ก็อยู่ประมาณกับเราเนี่ย อันนี้มาดู WAVE แล้วกันนะ WAVE อีกตัวหนึ่ง ดูท้ายนะครับ WAVE เนี่ย โอ้โหลงมา ดูรายเดือนเลยครับ ดูตาย ลงมา low เก่านะเฮ้ยอย่างนี้มันน่าสนนะ ลองตีก่อน เป๊ะเลยเนี่ยแล้วเก็บเนี่ยแปลว่ามีคนติดเห็นไหมดูรายเดือนทางขวามือนะครับ volume profile มีคนติดตั้งแต่ปี 09 10 กว่าปีแล้วผมไม่รู้นะไอ้กองนี่มันคือกองไหนระหว่างตรงนี้ ก็คือทั้งสองอันนั่นแหละแต่เราไม่รู้อันไหนเยอะกว่ากันนี่เป็นข้อเสีย เราก็ทำได้โดยการขยาย นะถ้าเราขยายมาเนี่ยอันนี้ก็เยอะนะก็คือเป็นของช่วงเนี่ยแปลว่าเขาเก็บมานะ เดานะครับ เวฟเจ้าของเขา entertain เหรอทำอะไร ทางซ้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะแป๊บนึงนะครับ เวฟไม่มีหายไป ครับเอาต่อนะฮะรายเดือนนะครับดูรายเดือนนะอันนี้แปลกนะครับคุณสังเกตไหม ราคามันค่อนข้างจะทรงตัวนะก้อนนี้ แต่ RSI ขึ้นโอ้อย่างนี้สวยเลยนะ ถ้าทนกับมันได้นะครับ อันนี้เป็นการขัดแย้งแบบชัดเจน เนี่ย RSI จริงๆราคาต่ำกว่านี่ด้วยแล้ว RSI ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เกิดโอ้โหผมว่า ใช้ได้เลยอ่ะจริงๆเป็น2ตังค์แค่นั้นเอง แต่ว่า แล้วเราก็มาดู รายสัปดาห์ย้อนกลับมานะครับ รายสัปดาห์ ยังไม่บังนะเกิน นี่ครับเห็นไหม เด้ง RSI ยกสูงขึ้นอัพทุกวันตั้งแต่ เมื่อไหร่ โอ้ปีแล้วอ่ะ1 ปีเต็มที่ผ่านมานะไอสูงแต่เขาไม่เกิน บาท9ตังค์บาท10ตังค์ แล้วเนี่ยพอลงไปใช่ไหม ไอก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะแล้วเนี่ยไอกำลังจะมากกว่า50แล้ว แล้วเป็นแท่งสีขาวนะแท่งสีขาวคือ MACD มากกว่า0แล้วนะครับ ถ้าแท่งสีแดงคือต่ำกว่า0ถ้าเป็นแท่งสีเขียวเป็น MACD น้อยกว่า0แต่มันเป็น positive slope เป็นแนวโน้มขาขึ้นอันนี้ไม่ต้องสนใจแล้วกันสนใจดำกับขาวแล้วกันไอ้ขาวกับแดง เนี่ยมันติดแต่มันรายวันมันดูนะครับย้อนกลับมาเนี่ยเมื่อวานปิดที่อะไร ขึ้นมาถึง87 88แล้วลงมา82ก็หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ 6% 7% โดนทุบ volume ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมว่า โอ้ หุ้นต่ำบาทล็อตนี้สวย3ตัวเลยนะ เนี่ยอันนี้ ถ้ามันยืนเหนือได้นะก็ผมว่าน่าเล่นนะถ้าชอบ เพราะว่า หลายๆเดือนน่ะเราได้ราคาต่ำไงของเขาก็ประมาณต่ำสุดก็60ตังค์30-40ตังค์อะไรเงี้ยเราก็ได้ราคานี้ก็ไม่ได้แย่อะไร แต่นี้มาดู120นาทีแล้วกัน120นาทีสวยมากนะ เอายังไง อาจจะต้องย่อลงมาที่อะไร50หรือเส้นเนี่ยครับ VSP 50แล้วก็ยืนไปแต่ ถ้ามันทะลุตรงนี้มีผมชอบมากกว่านะ86ตังค์ มันจะไปเล่นกรอบบนแทนนะกรอบข้างบนเนี่ยครับ แต่ผมว่า เขาเก็บของไม่พอหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้นะ คือเก็บนิดเดียว มันดูราย สัปดาห์ เนี่ยไม่มีอะไรเลยเก็บอยู่ตรงนี้ หรือจะให้ชัวร์นะถ้าทะลุบาท12ตังค์บาท9ตังค์ได้ก็จะวิ่งจุดกระจาย ก็ต้องใช้เวลาอีกนานนะนี่ผมว่าสวย3ตัวนะ CGD ก็โอเคนะ TRITN ก็ดีนะฮะเกิด convergence ในรายสัปดาห์ชัดเจนอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้รายมันเลยนะครับอันนี้แบบเหมือนพี่ใหญ่เลย เกิดเห็นไหมครับราคาลงเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่เนี่ย20 มีนา เนี่ยอันนี้ไม่ลงมาเลยนะขึ้นไปเนี่ยถือว่าสวยเลยนะ แค่รอว่าทางกราฟก็คือเขาก็บอกว่ารอข่าวดีแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร แต่เราเล่นกราฟเราไม่ได้สนใจข่าวนะแต่คือทุกอย่าง มันไปลงไปในกราฟหมดแล้วนะ เราไม่ได้เก่งเหมือนดรนิเวศนะเรา อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจงั้นเรา ก็เลยไปเป็นสายเทคนิคแทนอะไรเงี้ยโอเคอันนี้แค่นี้แล้วกันยาวหน่อย นี่สวย3ตัวนะหุ้นปั่นก็เล่นระวังนะครับ พวกนี้มันอยู่ที่เจ้าอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เรานะ เราซื้อแล้ว รถไฟฟ้าก็จอดอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าเราขายมันไปอะไรเงี้ยก็ เล่น พอประมาณแล้วกันโอเคแค่นี้แล้วกัน เสียงคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ผมพยายามพูดให้มันดังขึ้นนะ อาทิตย์หน้าครับเดี๋ยวจะได้ไมค์ตัวใหม่ก็คงแก้ปัญหาได้โอเคขอบคุณครับ